ดวงใจใต้เงาจันทรา ไปหลานช่วยแม่ทัพอุ้นเฉินที่บาดเจ็บในป่าโดยไม่รู้ว่าเขาเป็นแม่ทัพชื่อดัง เธอใช้ยาสมุนไพรโบราณที่สืบทอดจากมารดารักษาเขา แต่ปานที่หลังคอทำให้แม่ทัพสงสัยว่าเธออาจเป็นผู้ถือดวงจันทร์ในคำทำนายโบราณ อุ้นเฉินถูกเรียกกลับวังและจำใจทิ้งไปหลานไว้ ขณะเดียวกันราชสำนักสั่นคลอน เพราะหงฟางกำลังแอบรวบรวมหญิงงามเพื่อสร้างอำนาจของตน ฮ่องเต้หลงหมิงหวาดระแวงทุกคน ยกเว้นแม่ทัพอุ้นเฉินผู้ซื่อสัตย์ ไปหลานถูกกลุ่มคนลึกลับล่าเพราะต้องการปานรูปจันทร์ของเธอ เธอหนีเข้าเมืองหลวงและบังเอิญเจออุ้นเฉินอีกครั้ง เขาจึงพาเธอเข้าสู่วังหลังเพื่อปกป้อง แต่เรื่องนี้ทำให้หงฟางจับตามองทันที คำพยากรณ์ถูกเปิดเผยว่า ผู้ถือจันทร์จะทำให้ราชวงศ์รุ่งเรืองหากอยู่ข้างผู้ปกครอง แต่จะนำหายนะหากตกไปอยู่ในมือผู้ทะเยอทะยาน หงฟางจึงหมายหัวไปหลาน ขณะที่อุ้นเฉินเริ่มรู้สึกผูกพันกับเธอ ไปหลานถูกวังหลังกลั่นแกล้งต่างๆ นานา แต่นางกลับใจดีและไม่สู้ตอบ ทำให้คนรับใช้บางคนเริ่มเข้าข้างเธอ อุ้นเฉินคอยช่วยอยู่ห่างๆ แต่หงฟางวางแผนจัดฉากให้ทุกคนเข้าใจว่าไปหลานยั่วยวนแม่ทัพ ข่าวลือแพร่ไปถึงฮ่องเต้ หลงหมิงสั่งเรียกไปหลานเข้าพบ และเกิดเหตุการณ์ประหลาด ปานของนางเรืองแสงเมื่อขึ้นเฝ้าทำให้ฮ่องเต้เริ่มหลงไหลเธอ เพราะคิดว่าเป็นลางดีของราชวงศ์ อุนเฉินเริ่มไม่พอใจ หงฟางวางยาพิษฮ่องเต้ในคืนที่ไปหลานอยู่ใกล้ๆ เพื่อใส่ร้าย นางหวังให้ไปหลานถูกฆ่าทิ้ง แต่กลับมีเพียงไปหลานที่รู้วิธีแก้พิษจากตำราแม่ของเธอทำให้ฮ่องเต้พ้นตาย หงฟางยิ่งเกลียดเข้าไปอีก อุนเฉินยอมรับความจริงกับตัวเองว่าเขารักไปหลาน แต่ต้องเก็บงำไว้เพราะฮ่องเต้เริ่มโปรดนาง เขายืนดูเธออยู่ห่างๆจนหัวใจเจ็บไปหมด ไปหลานเองก็รู้ว่าความผูกพันนี้เป็นไปไม่ได้ หงฟางสมคบกับขุนนางให้ก่อกบฏ แล้วโยนความผิดให้แม่ทัพอุ้นเฉิน ฮ่องเต้เริ่มลังเล เพราะความรักที่มีต่อไปหลานทำให้เขาคิดว่า แม่ทัพอาจทรยศเพื่อแย่งนางไป อุ้นเฉินถูกจับขังคุก ไปหลานเสี่ยงชีวิตลอบเข้าคุกไปเยี่ยมเพื่อรักษาบาดแผลเงียบๆ และขอให้เขารอดเพื่อแผ่นดิน อุนเฉินบอกความจริงว่าเขารักเธอ แต่ขอให้เธออย่าเลือกเขา ฮ่องเต้ประกาศจะรับไปหลานเป็นพระสนมจันทราเพื่อเชิดชูความดี หงฟางโกรธจนเสียสติ และเริ่มเผยด้านมืดจริงๆ ที่ใช้มนต์ดำสร้างภาพลวงหลอกทั้งวังหลัง พิธีอภิเษกใกล้ถึงวัน หงฟางปล่อยปีศาจเงาเข้าโจมตีเวลากลางคืนเพื่อฆ่าไปหลาน แต่ปานจันทร์ของนางกลับปล่อยแสงปกป้องตัวเองทำให้ทุกคนตะลึง และความจริงของพลังเริ่มเปิดเผย ไปหลานรู้ว่าต้นกำเนิดปานนั้นเกี่ยวข้องกับราชวงศ์เก่า และแม่ของเธอเคยเป็นหมอหลวง แต่ถูกใส่ร้ายจนต้องหนี เธอสาบานว่าจะไม่ยอมให้ประวัติศาสตร์ซ้ำรอยกับเธอหรืออุ้นเฉิน กบฏของหงฟางเริ่มต้นขึ้นอย่างเต็มตัว ฮ่องเต้โดนหลอกจนสูญเสียสติ อุนเฉินถูกปล่อยตัวจากคุกมาเพราะต้องการให้ไปปราบกบฏ แต่แท้จริงหงฟางจะฆ่าเขาในสนามรบ ไปหลานลอบออกจากวังไปช่วยอุ้นเฉิน ขณะรบ เธอใช้พลังจันทร์สร้างม่านหมอกปกป้องแม่ทัพจนเขารอด แต่พลังนั้นทำให้เธอหมดสติ และหงฟางรู้แล้วว่านางคือกุญแจปลดผนึกพลังมืดทั้งหมด หงฟางจับตัวไปหลาน และเตรียมนำพลังจันทร์ของนางไปใช้ในพิธีครอบงำพลังอสูร อุนเฉินรวมกำลังทหารบุกวังหลัง อีกด้านหนึ่งป่าเริ่มมืดลง เพราะพลังมืดของหงฟางกำลังตื่น พิธีเริ่มขึ้น หงฟางเกือบดูดพลังไปหลานได้สำเร็จ แต่จู่ๆปานของไปหลานส่องสว่างจนทำให้พิธีแตกกระจาย อุนเฉินพังประตูเข้ามาช่วย แต่หงฟางใช้มนต์ทำให้เขาบาดเจ็บสาหัส ไปหลานเรียกพลังจันทร์เต็มดวงครั้งแรก ปลดพันธนาการพลังมืด และสร้างกำแพงแสงปกป้องทุกคน หงฟางถูกพลังสะท้อนจนสิ้นฤทธิ์ ความจริงเปิดเผยว่าที่นางทะเยอทะยานเพราะถูกอดีตราชินีสาปให้ไร้ความรัก อุนเฉินฟื้นขึ้นมาและกอดไปหลานท่ามกลางซากปรักหักพัง เขาบอกว่าไม่ต้องการตำแหน่งใดๆ ขอแค่ได้อยู่ข้างเธอ ฮ่องเต้ได้สติกลับมาและขออภัยแม่ทัพ พร้อมสั่งฟื้นฟูราชสำนักใหม่ ไปหลานปฏิเสธการเป็นสนมและเลือกออกจากวังไปอยู่กับอุ้นเฉินที่ชายเขา ทั้งคู่สร้างสถานรักษาคนเจ็บ โดยใช้สมุนไพรและพลังจันทร์ช่วยผู้คน ส่วนหงฟางถูกผนึกไว้ในวังเพียงลำพัง เพื่อชดใช้กรรม ท้องฟ้ายามค่ำคืนส่องแสงจันทร์สวยงาม ราวกับรับรู้ถึงจุดจบและการเริ่มต้นใหม่ของทั้งคู่